วันนี้จะลองทำตาม TikTok ดูของ DIY สำหรับ halloween ที่มาถึงนี้ สวัสดีทุกคน สวัสดี อูผีหลอกฉากวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นลัทธิบูชาซาตานไปแล้วหนึ่ง halloween กำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วใช่ไหม ในฐานะที่เราเป็นช่อง DIY ก็จะไม่ทำไม่ได้ แต่ปีนี้ไม่คิดเองแล้ว เราจะทำตามคลิปใน TikTok เพราะว่าคนในโลกนี้ก็คือเขาทำมาเยอะแล้วทำไมจะต้องคิดเองให้เหนื่อย มาลองทำตามดู อันไหน work ไม่ work ก็ไปลองเล่นดูที่บ้านนะครับ By the way หลังจากนี้จะเป็น Halloween week สำหรับช่องเรา เพราะงั้นเนี่ยจะมีคอนเทนต์อื่นๆตามมา อ่ะ มาดูกัน เครดิตของแต่ละ TikTok ก็จะอยู่ในตัวคลิปอยู่แล้วนะครับผม ความพร้อมแต่งบ้านก็มา แต่ในนี้เขาดูเป็นแบบขวดโหลผีสิงต่างๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือทำไมขวดโหลยาดอง ดองงู ดองตะขาบ ดองแมงป่องในนี้บ้านเราคือทำมานานและทำมาเซียนกว่า ของฝรั่งคือเบเบไปเลยนะ มาทำตามกันเราเอาของมาแล้วแหละ เริ่มจากมีขวดโหลเปล่าๆ แล้วก็มีของน่ากลัว ซึ่งเราก็จะใช้เป็นแบบว่าจึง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 ใครกลัวงู น้องงูเฮ้กลัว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 เฮ้ก็ใส่เข้าไปในนี้เลยเหรอ น้องก็จะนอนอยู่ในนี้เหรอ ไม่ดิ เราใส่2ตัวแล้วกันนี่เป็นแบบว่างูแฝด เราจะทำยาดองนะทุกคน <laughs> ก็จะเป็นงูในขวดโหล แล้วก็เติมน้ำใช่ไหมแล้วก็ไปเติมน้ำให้หน่อยเร็ว เต็มเลยนะวาบมาแล้วทุกคน เรามีการแต่งสีใช่ไหม เราก็ใช้สีหมึกเหยาะลงไป โอ้ ว้าว จริงๆ ถ้าเป็นสีเขียวน่าจะดูขลังกว่านี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร เราเน้นธีมแอเรียล โอ้โห ในกล้องคือน้ำเงินตึ๊บเลย ไม่ต้องห่วง เขาใส่ glitter ลงไปด้วย เพิ่มความฟรุ้งฟริ้ง อันนี้ใส่สีทองเลยนะจ๊ะ ว้าว ว้าว ดูสิทุกคน ว้าวอุ้ยดูกันตูด ดูที่ตูด เดี๋ยวก็ท่องกระถอมูเตลู พิวอู้สวยนะว่าบาปนี่ทุกคนแต่งูไม่เห็นเลยนะเฮ้ยยาดอง ยาดองสุด glitter แต่งูหายไปแล้วใส่เราใส่หมึกเยอะไปหน่อยแต่มันก็สวยนะอ่ะเสร็จอันที่หนึ่งอันต่อไป เป็นเชิงเทียนทำขึ้นมาจากโฟมแท่ง มาแล้วได้มาแล้วนะทุกคนเนี้ยดูเท่มากเลยแต่สิ่งที่เราต้องมีก็คือต้องไปหาซื้อนิดนึงเพราะว่าหาซื้อไม่ค่อยได้ตัวเนี้ยเอาไว้เล่นตลกมะม่วง mango yellow เอ้ยอะไรมาไม่ใช่สิเฉียงเฉียงเฉียงนี่อ่ะได้แล้วอุ๊บเบี้ยว <laughs> แกทำไมเทียนเรา โยไปเยมาอย่างนี้ล่ะน้องยืนไม่ตรงเลยน้องไปโดนตัวไหนมา and I have this one อันนี้เป็นเทียนปลอมนะครับติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊งได้มาอย่างนี้ก็ทำไมน้อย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 แหกรูซะก่อน and ยัด this one right ได้อยู่ว่าบาปแนะนำถ้าเกิดว่าขี้เกียจทำซื้อเทียนเข้าพรรษาต่อไปก็คือใช้ปืนกาวเนี่ยนะสร้าง texture ใช่ไหมไม่ใช่สิปืนกาวร้อนไม่ใช่กาวร้อน <laughs> ปืนกาวถูกแล้วแค่มันร้อนเฉยๆขั้นตอนนี้นะทุกคนต้องให้ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเก็บให้หน่อยไฟจะดูดโอเคเดี๋ยวเราใช้ปืนกาวนี่นะสร้างทำเหมือนกับเป็นรอยเทียนหยดลงมาอย่างนี้แต่ว่าอย่าให้โดนนิ้วปื้อโอ้โห เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ดูมีทรงของความเป็นเทียนอยู่บ้างแกแต่ต้องระวังนิดนึงถ้ามันร้อนไปเนี่ยคุณผู้ชมมันจะไปละลายตัวโฟมนะแล้วมันจะทำปฏิกิริยา something มันจะเหี่ยวได้เอ้ยแฮแม่งโดนจริงๆด้วยโอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่ได้เล่นมุกโอ้ยโอ้ยสัตว์ เจ็บนี่เป็นรอยแล้วหมายถึงว่าไม่ใช่ที่เทียนนะเป็นนิ้วที่นิ้วกูเนี่ยเป็นรอยแล้วได้เป็นน้ำตาเทียนมาปุ๊บก็คือเอาไปพ่นสีสเปรย์สีดำนะครับก็จะได้เป็นผึ้งเป็นไงเป็นไงดูดีนะดูดีไม่รู้เลยว่าทำแบบก่อนเลย <laughs> คุณผู้ชมวันนี้มันดูคุ้มค่าคุ้มเวลามากเลยในสวยนอกจากจะเอาไว้ประดับไปว่าธีม halloween นี่ก็คือเป็นแบบประดับบ้านก็สวยนะพอมันจุดไฟก็คือมีความจุดไฟอะไรไม่ได้จุดเปิดไฟแล้วก็จะมีความแบบกระพริบกระพริบอย่างนี้ด้วยอันนี้เราว่า work แล้วก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ halloween จะไม่มีฟักทองก็ไม่คือใช่ไหมไม่คือเพราะว่าสันมันก็ไม่เหมือนใช่ไหมแต่ว่าฟักทองสีส้มในประเทศไทยมีราคาแพงมากหายากมากเลยนะจะให้มานั่งแบบว่าแกะเองอย่างนี้ก็คือไม่ได้อย่างนี้ก็คือเป็นฟักทองปลอมเราทำเองได้นี่คือ ท่อแอร์หรือท่ออะไรวะนี่แหละท่อแบบเนี้ยท่อไว้ต่อแอร์ ท่อระบายอากาศนะฮะเขาบอกว่าเอามาแบบว่า ม้วนต่อกันอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยแต่ว่าในคลิปมันเล็กอะอันนี้มันอันเบลอเลยอะล้นกล้องอะไรดูดิทุกคนไม่เป็นไรเราฟักทองไซส์ใหญ่เล็กๆมากใหญ่ๆชอบติดมันเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะได้โดนัทอันเบลอนะคะคุณผู้ชมค่ะใหญ่มากเลยมันจุใจอะไรขนาดนั้นนะต่อไปเดี๋ยวจะไปพ่นสีสเปรย์สีส้มนะครับ เบอร์เริ่มใหญ่มากโอ้ส้มไปทั้งจอถ้าเข้าไปใกล้ขนาดนี้ก็คือหน้าส้มไปด้วยเป็น pumpkin size jumbo เราก็เอากิ่งไม้มาเสียบหรือเอาใบไม้ปลอมมาแปะแต่ว่าเราไม่มีเพราะงั้นเราก็จะเอากระดาษนี่แหละทุกคนปักลงไปเลย เฮ้ยนี่ <laughs> เป็นฟักทองที่โง่มากแต่ก็ดูเป็นฟักทองอยู่นะเพื่อจ๋าอ่ะไปอันต่อไป มี halloween จะไม่มีขนมทานเล่นธีม halloween ก็ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้น่าสนใจมากๆเลยเป็นโอริโอกับมัชเมลโล่ปริงแล้วจะเป็นเมนูที่แบบว่าใครๆก็น่าจะทำได้เนาะปึ๊บเอ้ยมันเป็นยืดๆแต่มันขาดง่ายมากเลยนะเนี่ยปึ๊บเฮ้ยทำไมมันไม่แบบเป็นเส้นๆเหมือนในนั้นน่ะเราเปลี่ยนเป็นเส้นขนมจีนแทน <laughs> เอาไปขนมแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลย มัมมี่มันเรียบไม่เรียบร้อยเลยอ่ะตีเส้นก่อนตีเส้นก่อน ยืดๆนี่ไงนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ มันต้องใช้ feeling ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะปุ๊บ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  เริ่มโปรเริ่มโปร ตกแต่งกันนะครับอันนี้เป็นลูกกระตาปลอม อ้าวชิบหายอ้าวร่วงน่ารักมากกินเปล่าๆน่าจะอร่อยกว่านะทุกคน อร่อยกว่าเยอะเลย ผีปลอมตัวนี้ <laughs> เราว่ามันยากไปนิดนึงนะแต่จะไม่มีผีใน halloween ก็ไม่คือใช่ไหมจะให้เรียกผีลงมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ต้องห่วงเรามี แรปพลาสติกอย่างนี้ทุกคน ว้าวว้าวว้าวมันดูเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาเทปสายแล้วก็เทปพันอีกรอบหนึ่งเพื่อความแข็งแรง ตอนนี้มันเจ็บมากเลยอ่ะน้องๆอย่าไปทำตามนะเราว่าไม่ work แล้วเนี่ยตัดนะครับระวังอย่าให้โดนแขนตัวเองด้วย เฮ้ยแล้วได้ปลอกแขนมาเทคนิคนี้เราเคยเห็นเขาทำในพวกแกะแบบคอสเพย์ มือปีหน้าตาประหลาดมากนี่นะครับนี่เราได้แล้วถามว่า work ไหมแล้วว่ามันก็ work อยู่แต่ว่าถ้าทำทั้งตัวเนี่ยจะลำบากนิดนึงเราคิดว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับน้องๆที่จะไปทำตามเพราะงั้นก็อย่าทำตามเลยนะทุกคนเผื่อมันจะแบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้นะ เมนูสุดสยองขวัญถ่ายรูปมือเป็นของกินอีกแล้วจะปังหรือจะพังเราดูกันอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้เป็นแบบว่าแป้งพิซซ่าแต่เราใช้เป็นแป้งพายได้เหมือนกันแหละคิดว่านะ so วางแล้วมือทาไปเอ้าแต่มือเราใหญ่ต่อกันแล้วกันก็ยังใหญ่อยู่ <laughs> สองแผ่นไม่พอเป็นแป้งสำเร็จรูปด้วยไม่ทำเองขี้เกียจทีนี้ก็ตัดเป็นรูปมือระวังมือนะคะเด็กๆถ้าจะทำตามนะโอ้ยมันใกล้มือมากเลยมันสำเร็จรูปขนาดนี้แล้วถ้ายังทำพังอีกก็คือไม่รู้จะว่ายังไงอีกแล้วนะช่องเนี้ย ก็เป็นนิ้วมือเรานะฮะทุกคนโอเคเสร็จแล้วทุกคนได้รูปมือ2แผ่นใส่ไส้กันในนั้นเขาใช้เป็นแยมเชอร์รี่เราไม่มีเราใช้แยมสตรอเบอรี่เพราะเราเป็นคนสตรอเบอรี่ แอนเดนประกบเข้าด้วยกันไหมน่ารับประทานมากๆเลยมันล้นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอบเลยอะทุกคน <laughs> ใช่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 ใครก็ได้บอกเราทีว่านี่มันมือคนหรือเปล่าอบ15 นาทีนะครับในเตาอบขนมนะเดี๋ยวมาเอ้ยเขาบอกให้ทาน้ำมันก่อนนะ มาแล้วทุกคนคุณผู้ชมมันหอมนะเนี่ยอ่ะก็คือจริงๆแล้วว่ามันจะต้องเป็นมือแต่ว่ามันแป้งมันเหลือเราก็เลยแบบห่อต่างๆไว้ด้วยนะฮะหน้าตามันก็น่ารับปะอยู่แต่ว่ามันไส้น้องทะลักออกมาแล้วทุกคนอาจจะแบบด้วยความที่เป็นแยมสตรอเบอรี่หอมมากเลยเพราะฉะนั้นมาชิมกันนะครับ ความเป็นมือกูไม่เหลือละ <laughs> อู้ ได้อยู่เด้อว่าบาบ อ่ะ โลโก้หรือแฟนตรงนี้ ทั้งหมดนี้เป็นแบบว่า TikTok How to ที่เราไปเก็บมาแบบง่ายๆขำๆไปลองทำกันได้นะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาทำแบบนี้อีกนะถ้าชอบนะก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยแล้วก็ภายในวีคนี้จะมี คลิป halloween มาอีกฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้ว ฝันดีไม่ฝันดีดีกว่าฝันร้าย ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย